ผมสวัสดีครับผมรีวิวเกษตรยุคใหม่ครับ จะพาทุกท่านเข้ามาชมหัวใจหอยเชอรี่สีทองนะครับ สังเกตนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ เปลือกทอง ใสสวยเลยนะครับ นี่นะครับ ท่านที่ยังไม่เคยรู้นะครับว่า สิ่งมีชีวิตทุกชนิดนะครับ ก็มีหัวใจเหมือนกันนะครับ นี่นะครับกำลังจะทำการแพ็คส่งลูกค้านะครับผม เป็นหัวใจเชอรี่สีทองนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ดูกันชัดๆอีกทีครับผม เห็นไหมครับ เราทำการจำศีลหนึ่งคืนนะครับ เปิดพัดลมให้เขาตัวแห้งนะครับ พอเขาตื่นก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเขาขับถ่ายของเสียออกหมดแล้วครับ เราก็ทำการแพ็คจัดส่งลูกค้าได้เลยครับผม นี่นะครับ หัวใจเชอรี่สีทองครับผม นี่นะครับ ทุกตัวนะครับ มีชีวิตทุกตัวนะครับ เห็นไหมครับ สังเกตดูครับผม นี่คือการเต้นของหัวใจของเขานะครับ เขาก็จะขับถ่ายของเสียออกมาเขาก็พร้อมที่จะนอนหลับแล้วครับ นี่นะครับ ครับผมก็จะทำการแพ็คส่งลูกค้าแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ นี่ก็จะเป็นไซส์ขุนนะครับ ไซส์นี้ก็ประมาณ 2 เดือนนะครับ นี่นะครับเปลือกเขาก็จะเป็นสีทองบางๆนะครับ บางส่องจนทะลุหัวใจเลยครับผม ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ทำการแพ็คจัดส่งลูกค้าก่อนครับผม เชอรี่สีทองนะครับ ยังพอมีแบ่งนะครับ ไซส์ขุนครับผม สนใจทักมาที่เพจฟาร์มหอยทองโสภาพันธ์หรือเบอร์โทรศัพท์ 0639919259 นะครับ ยังพอมีแบ่งครับผม เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม